สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับช่อง Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ มื้อนี้ปูนาจะมาเฉลยนะคะ มี เอฟ ซี ปูนาถามมาว่าป้าปูนาใส่ครีมอีหยังใส่ครีมอีหยังหนาคืออันหนาคือใสติ่งลิงแถมมื้อนี้ปูนาจะมาไขปริศนานะว่า แต่ว่าก่อนอื่นจะที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมนะคะเด้อผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะคะ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี เก่านะคะปูนาขอบคุณไปอย่างมากที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะ มาเฉลยค่ะ ว่าครีมที่ปูนาใส่มีอีหยังแน่นะคะแอนแอนเดี๋ยวมาพงพร้อมๆกันได้จ้ะเด้อ Where are you going, honey?
<laughs> Take a shower.
You go take a shower. สามีจะไปสามีจะไปอาบน้ำค่ะ สามียังไม่ได้อาบน้ำมาค่ะพี่น้องบ่อยากเบ้าไหลใหญ่ห่าง ว่าอ่าครีมที่ปูนาใช้อยู่เป็นประจำทำให้หน้าใสกิ๊กอย่างเงี้ยมันคือครีมอะไรคะมาดูกันพร้อมๆกันนะจ้าเนาะมาเบิ่งกันจ้า มาเบิ่งกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ปูนาใช้นะคะ อันนี้ปูนาบ่ได้ค่าโฆษณาอีหยังของผู้ใดเลยพี่น้อง แต่ว่าปูนาอยากจะเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งว่ามันเป็นครีมอะไรที่ปูนาใช้อยู่นะคะ มาเบิ่ง ตัวนี้ก่อนนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบ gift set นะคะ gift set ตัวนี้ก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ข้างในค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือ gift set ที่ปูนาซื้อมานะพี่น้อง บ่แม่นปูนาซื้อละสามีซื้อให้มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่น้อง มันจะเป็น gift set แบบนี้นะคะ มันก็จะมีพวกไอ อ่า อายแชโดว์นะคะ เนี่ยมันก็จะมีพวกนี่พี่น้อง คือในใน gift set นี่มันจะมีทั้งนี่ค่ะ มันจะมีแบบ เนี่ย ปัดมีพวกอายแชโดว์นะพี่น้องเนี่ย พวก blush on พวกอะไรก็อยู่ตรงนี้ในนี่แหละ อยู่ในนี่หมดนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ จะเลือกสีแบบไหน เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเขาจะมีให้นะคะ อันนี้ปูน่าจะบอกให้เพื่อนๆเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นยี่ห้ออย่างนะคะ แล้วก็ก็จะมีแปรงนะคะ นี่ก็จะมีแปรงให้พี่น้องนี่ อ่าก็จะมีแปรงแล้วก็มีอ่า ครีม เซรั่มนะคะ จะมีเซรั่มแล้วก็ eye cream นะคะ แล้วก็ครีมสำหรับทา ตอนกลางวัน แล้วก็จะมีมาสคาร่านะคะ แล้วก็จะมี ที่ล้างเวลาเขาแต่งนงแต่งหน้าแล้วก็จะมีลิปสติกนะคะ มีลิปสติกพวกนี้นะคะ อันนี้ค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นเซตอันอย่างนี้นะเซตให้นะคะ ปูนาก็จะซื้อมานะคะ แบบนี้สามีซื้อให้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ปูนาซื้อกับพี่น้องสามีซื้อให้นะคะ แล้วก็จะมีอีกเซตนะคะ มันก็จะเป็นเซตแบบ คือปูนาสามีเพิ่นจะซื้อให้ปูนาทุก ทุกปีพี่น้อง ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันคริสต์มาสเขาก็จะซื้อให้ทุกปี ทุกปี เพราะว่าเขารู้ว่าเมียเมียเขาใช้ไอใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนี้เขาก็จะไปซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญ สำหรับตัวนี้กล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าตัวนี้จะเป็นสี สีออกแสดๆหน่อยพี่น้อง มันก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน แต่ละปีนี่มันจะได้ไม่เหมือนกันนะ แต่ละปีนี้มันจะ อ่าเขาจะมีอ่าคอลเลกชันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำหอมเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้ปกติเขาจะมีให้ประจำพี่น้องไอ้พวกไอ้อ่า ล้างเครื่องสำอางพวกเนี่ย เวลาเราแต่งหน้า แล้วก็อันนี้เขาจะให้ประจำเลยเนี่ย มาสคาร่าแล้วก็ตัวปัดขนตาแล้วก็ลิปสติก โอ้ยตัวนี้ลิปสติกตัวนี้จะบอกให้ได้จ้าบมากเนี่ย อันนี้ชอบมากเลยลิปสติกตัวนี้ มันจะเป็นอย่างสี่แล้วพี่น้องเนี่ย ลิปตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบนี่ เอามือดันลงมาสิพี่น้องมันเด้งดึงออกมาทันที แล้วมันก็จะหืมสีสันสวยงามพี่น้องมึงนะของสีสันนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้สำหรับเวลาเราพกเดินทงเดินทางไงพี่น้อง นี่ สุดยอดวะค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามจริง ๆ นะคะ พี่น้องลิปสติกนะคะ เลิศสแมนแตนนะคะ เอายัดกับว่าไดพี่น้อง อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไอ้พวกเซรั่มนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือเซรั่ม เซรั่มนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น eye cream นะคะ โอ้แต่ตัวนี้สีสวยมาก อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้สีสวยมาก ส่วนมากปูนาปูปูนาบ่ค่อยแต่งหน้าหรอกพี่น้อง ส่วนมากจะบ่ให้เขียนแต่งนงแต่งหน้าพี่น้อง เอ้าคือเปิดบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ปูนาบ่ค่อยใส่พี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นปัดชะอ่อนนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ นี่ สวยงามมากพี่น้อง สีแบบหวานนะคะ นี่ค่ะปีอันนี้ก็จะเป็น ขวดน้ำหอมเล็กๆ นี่นี่นี่ค่ะขวดน้ำหอมแล้วก็เป็นขวดน้ำหอมเล็ก ๆ เวลาเวลาเราเดินทางสำหรับเวลาเราเดินทางนะคะ เราก็ใช้ขวดน้ำหอมนี้ได้ปูนาจะมีขวดน้ำหอมใหญ่ๆพี่น้องใส่โอ้ยจะมันอยู่ทนอยู่นาน นี่ค่ะ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ปูสามีปูนาซื้อให้มานะพี่น้อง ใส่บหวาดบ่ไหวพี่น้อง นี่แหละค่ะใช้ใช้ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ แล้วก็มีอีกชุดนะคะ ยังมีอีกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ขี้มูกไหลพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จะมีอีกชุดนะคะ ปกติแต่ละชุดเขาจะให้พวกไอ อ่าเป็นไอ ชุดที่สำหรับเวลาเราเดินทาง travel นะคะพี่น้องเนี่ยเขาจะมี ให้เวลาเราซื้อของเนี่ยเขาจะให้ชุดนะคะ พวกนี้สำหรับเราเวลาไปท่องทงท่องเที่ยวมันเป็นเซ็ต gift set นะคะสำหรับเวลาเราอ่า ไม่ต้องถืออ่า แบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องถือแบบขวดใหญ่ไปมันจะเป็นแบบเอ่อ traveling แบบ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 เวลาเราไปเที่ยวไหนมาไหนเขาก็จะมีให้เป็นเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่มันเขาจะ ให้มาแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะมีอ่ามาสคาร่าแล้วก็ eye cream แล้วก็เนี่ยที่ปัดขนตานะคะมาสคาร่านะคะ เวลาเวลาเราดัดขนตาแล้วก็เนี่ยที่ปัดมาสคาร่าแล้วก็จะมีลิปสติกอุ้ยลิปสติกนี่สวยมากนะนี่นี่นี่สีสวยมากดูนะคะ สีสวยมากจริงๆเอามันหล่น นะคะ แล้วก็จะมีอ่าโทนเนอร์เขาก็จะมีโทนเนอร์ให้เนี่ย เวลาเราเดินทางสำหรับ gift set นะคะ เวลาเราเดินทางไปท่องทงท่องเที่ยวเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอ่า traveling package นะคะเขาก็ให้มาแล้วก็ว่าจะให้เนี่ย ลิปสติกนะคะ อีกอันนะคะ มันก็จะเป็นสี น่าจะเป็นสีแดงเหมือนกันเนี่ย สีแดงเหมือนกันนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ แล้วก็ เขาจะมี กระเป๋าให้ด้วยนะคะ นี่มันก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปเดินทางเราก็จะใส่ ในกระเป๋าเนี่ย เห็นไหม สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง ไม่ต้องหอบขวดใหญ่ๆไปพี่น้องมันพะรุงพะรังเนี่ยใส่ gift set เนี่ย traveling gift set นี่นะคะ ใส่เข้าลงไปนะคะ เราก็ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ได้แล้วนี่ gift set นะคะ สำหรับเดินทางปูนาจะไปเที่ยวนะคะปูนาก็จะ ใช้ gift set gift set นี้นะคะ เวลา เราไปเที่ยวนะคะ เราจะไม่ต้องถือขวดใหญ่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ มีอีกอันนะคะ อันนี้นะคะ นี่คอลเลกชันนะคะ อันนี้อีกด้วยนะคะ มาดูซิว่าคอลเลกชันนี้มีอะไรอยู่ข้างในมั่งนะคะ gift set นี้นะคะ มันจะมีอีหยังแน่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องอะ เบิ่งเด้อพี่น้องอะ gift set นี้ก็สวยนะคะ gift set นี้ก็จะมี ครีมนะคะครีมทากลางวันพวกพวกครีมบำรุงผิวนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะเช้าเย็นนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันไอโทนเนอร์นะคะนี่เซรั่มนะคะอันนี้คือเซรั่มนะคะ โอ้ยปูหน้าขาดบ่ได้เลยพี่น้องเซรั่มเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีขวดน้ำหอมด้วยมันน้ำหอมแล้วก็ลิปสติกเหมือนเหมือนกันนะคะปีนี้เขาจะให้ลิปสติกอันเดิมพี่น้องแต่ว่าคนละทรงปีไอ ไอไอสุดก่อนมันจะเป็นแบบไอ้กลมๆแต่ว่าอันนี้มันจะออกแบบคล้ายๆกับโคคาโคล่าพี่น้อง สีจะแตกต่างนะคะปีนี้ออกจากสีแบบอ่าน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลแบบ ทองทองหน่อยนะคะปีนี้นะคะ ส่วน มัสคาร่าปีนี้ก็ เขาจะไม่ให้สีดำนะคะมันจะแตกต่างไปนะคะ มัสคาร่ามันจะเป็นรุ่นนี้ค่ะดูสิ ใช้ดีใช้ทนค่ะพี่น้องของยี่ห้อนี้ใช้ดีใช้ทนใช้ทนอีหลีพี่น้องแล้วก็นี่มาดูตัวนี้นะคะ ตัว ไอ อายแชโดว์เขาเรียกอะไรพวกไออายแชโดว์พวกเครื่อง เครื่องแต่งหน้าสีสันต่างๆนะคะ เขาห่อให้อย่างดีได้พี่น้อง ห่อให้อย่างดีปีนี้ห่อดีมากอุ้ยเบิ่งเลยพี่น้อง สีสันสวยงามมากนะคะสีสันจะไม่ให้ดูยี่ห้อเลยอาจจะบางคนอาจจะเห็นแล้ว สีสันสวยงามมากอุ้ยปีนี้สวยมากนะคะ ออกทองทองอุ้ยบางพี่น้องงามบ่คะเลิศไหมคะ สีสวยมากเลยนะคะ นี่ ของนะคะที่เป็นของขวัญนะคะ สามีเขาจะซื้อให้ทุกปีเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ gift set นะคะ นี่สวยบ่พี่น้อง gift set นะคะที่ ได้มาแล้วอันนี้ก็จะมีลิปกลอสนะคะอันนี้แล้วก็อาจจะมีลิปสติกแล้วก็ลิปกลอสปูน่าได้มา บ่อยมากลิปกลอสปูน่าก็บ่ค่อยใส่อันนี้ก็จะเป็นหน้านี่เนี่ยครีมกันแดดไม่ได้นะคะครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงผิว แล้วก็เซรั่มเนี่ยปีนี้นะคะที่ได้มาแล้วก็นี่ตัวนี้สำคัญเลย ตัวนี้แหละตัวแพงเลยพี่น้องเดี๋ยวปูน่าจะให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อตัวแพงเลยคือตัวนี้นะพี่น้องนี่นี่ นี่มันจะเป็นชุดนี้นะพี่น้อง เฮ้ยตัวนี้แพงเลยเนี่ย เขาจะห่อมาให้อย่างดีตัวนี้เราต้องซื้อแยกต่างหากนะคะ แยกซื้อมาต่างหากขวด อันนี้ตกอยู่ที่ขวดละสองร้อยห้าสิบดอลลาร์พี่น้องแต่ละนี่ นี่ขวดนี้นะคะมันจะตกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะขวดนี้ ไม่ได้อันนี้ต้องแยกซื้อพี่น้องนี่อันนี้ต้องแยกซื้อสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อขวดนะ ถ้าเราถ้าเฮาซื้อขวดใหญ่เนี่ยมันจะ อ่าถ้าเฮาซื้อขวดใหญ่นี่พี่น้องจ๋า มันเท่ากับอ่าโอ้ยเดี๋ยวนะจะเอาให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าแบบว่าเราซื้อขวดใหญ่หนึ่งขวดแบบนี้มันจะเท่ากับ ขวดเล็กสี่ขวดพี่น้อง แล้ว เอ้า มันร่วง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าปูนาซื้อขวดนี้นะคะ สี่ขวดเท่ากับขวดนี้หนึ่งขวดพี่น้อง เพราะอันนี้มันจะร้อยสิบห้ามิลลิลิตร แต่อันนี้แค่สิบห้ามิลลิลิตรพี่น้อง นี่ ประมาณห้าขวดด้วยไม่ใช่สี่ขวดนะคะ ถึงจะเป็นขวดนี้ขวดหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขวดนี้มันก็เลยแพงพี่น้อง ขวดนี้มันตกอยู่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อขวดนะคะ เนี่ย เนี่ยสองขวดนี้นะคะ สองขวดนี้ก็ตกอยู่ห้าร้อยดอลลาร์พี่น้อง สองร้อยห้าสิบต่อขวดพี่น้อง เนี่ยสองขวดห้า ห้าร้อยนะคะเนี่ย เนี่ยตัวนี้แหละตัวแพงเลย แต่ว่ามันคุ้มขวดหนึ่งใส่ได้ประมาณหกเดือนพี่น้องเนี่ยขวดอย่างนี้นะ ถ้าเราใช้แบบนี้นะพี่น้องนี่ขวดนี้นะ ปูน่าใส่บ่ถึงสองเดือนพี่น้อง เดือนก็กลัวกับเบิดแล้วนี่เนี่ย ใช้เยอะมากแต่ตัวนี้ถ้าเราซื้อแบบนี้สองขวดห้าร้อยเนี่ย มันก็ใช้ได้เป็นปีเลยเนี่ย ปูน่าใส่ขวดนี้ประมาณหกเดือนพี่น้อง อันนี้เราก็หกเดือนก็ครบปีพอดีพี่น้อง นั่นแหละปูน่าแฟนเพิ่นก็เลยซื้อให้แบบนั้นนะคะแล้วก็ซื้อแบบนี้ให้พ่อนะคะ แล้ว เขาก็จะมีอันนี้นะคะ มีอันนี้ให้ เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ซื้อ อันนี้จะซื้อแยกมาต่างหาก โทนเนอร์นี่ขาดไม่ได้นะ โทนเนอร์ปูน่าต้องใส่ แล้วก็ครีมนะคะ ทำความสะอาดนะ เวลาเราแต่งหน้าพวกขนคงไอ้พวกไอ้ตาขอบไอ้พวกตาเวลาเราแต่งหน้านี่พี่น้องขาดบ่ได้ แล้วก็นี่เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะมีให้นะคะ เป็นถุงแบบนี้พี่น้องเขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ที่กันเสียด้วยนะพี่น้อง ขนาดเครื่องสำอางยังไม่ที่กันเสียนะพี่น้อง แล้วก็ให้ลิปสติกนี่ ซื้อให้พี่น้องซื้อมาทั้งนั้นเลยพี่น้องซื้อนะคะ แล้วก็นี่ลิปสติกนะ เป็นคนที่แบบ อันนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลหน่อยหนึ่ง สีน้ำตาล แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่น้ำตาล ปูน่าเป็นคนมักสีน้ำตาลพี่น้อง แล้วก็มัสคาร่าอันเล็กๆนี่เวลาเราเดินทาง เนี่ยเขาก็จะให้ ไม่ใช่ให้เลยเนี่ยซื้อมานะคะ ซื้อซื้อซื้อนะคะ พี่น้อง แล้วก็มัสคาร่าอันใหญ่นะคะ
That helps keep families safe. And the truck that helps you keep off the road.
แล้วก็นี่ มัส
The truck that lets you live
ไอ้นี้จะเป็นตัวปัดนะคะ ให้ขนตามันเวลาเราจะปูน่าจะใส่ช่วงก่อนที่ปูน่าจะปัด ปูน่าจะปัดมัสคาร่าปูน่าจะปัดนี่ก่อนให้ขนตามันอยู่ทรงพี่น้อง เนี่ย ปูนาชอบค่ะแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมนี่แหละ เครื่องสำอางอันนี้แหละที่ปูนาใช้ก็เลยจะมาไข มาตอบให้เพื่อนๆฟังว่าปูนาใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไรนี่ค่ะคือเครื่องสำอางยี่ห้อนี้แหละค่ะที่ปูนาใช้อยู่นะคะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ ยังมีอีกนะยังไม่หมดนะ นี่ซื้อมาอีกแล้วนะคะนี่ นี่ขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กเนี่ยนี่ขวดใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ นี่ขวดใหญ่ ขวดละสองร้อยห้าสิบเนี่ย อันเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในกล่องแต่ตัวนี้เขาห่อมาให้นะคะอันนี้เขาจะห่อมา ขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันนะคะสองร้อยห้าสิบ ต่อขวดนะคะนี่ค่ะ สามขวดเนี่ยพี่น้องตกไปเกือบพันละพี่น้องเกือบพันเหรียญละ เนี่ย แค่นี้พี่น้องนี่นี่นี่สี่ขวดนี่ก็ตกเป็นพันเหรียญแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย ขาดบ่ได้พี่น้องถ้าบ่ขาถ้าบ่ได้ใส่ละนาสิเหี่ยว <laughs> เพื่อความสวยความงามนะคะ <laughs> เพื่อความสวยความงาม บางคนเขาจะมาบ้าอันกระเป๋าแต่ปูน่าน่ะบ้าเครื่องสำอางไอ้บ้าครีมทาหน้าได้ค่ะพี่น้อง บ้ามากคือครีมทาหน้าได้พี่น้อง อันไอ้ที่ปูนาซื้อเครื่องสำอางแต่ละปีนี่ซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองได้อัน ได้หลายกะอันละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหลุยส์วิตตองซื้อมามันกะมันทาหน้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> แต่ซื้อครีมมันมันทาหน้าได้ปูนาก็เลยซื้อครีมกับพี่น้อง <laughs> โอ้นี่แหละค่ะเอามาให้เบิ่งนะคะเอามาตอบนะคะว่านี่แหละคือเครื่องสำอางที่ปูนาใช้อยู่นะคะเป็นประจำทุกวันนะคะก็คือเครื่องสำอางยี่ห้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่แหละเอามาให้เบิ่งแหละเด้อจ้ะนี่ นี่เนี่ยเห็นบอนี่พี่น้องไหนนะไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย หลายชิ้นหลายอันค่ะพี่น้องเอ้ย นะคะเครื่องสำอาง ยี่ห้อนี้ค่ะพี่น้องชิ้นนี้นะคะ ที่ปูนาใช้บางคนอาจจะเห็นแล้วบางคนอาจจะไม่เห็นว่ายี่ห้ออะไรนะคะแต่ปูนาจะบ่บอกว่ายี่ห้ออะไรบางคนน่าจะรู้แล้วเนี่ยบางคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ายี่ห้ออะไรนะคะ <laughs> อันนี้พี่น้องเอามาให้เบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อต่อมามาให้เบิ่งแล้วว่าปูนาใส่เครื่องสำอางยี่ห้อหยังขึ้นหน้าใสกิ๊กแท้ ใส่เครื่องสำอางนี่ควบคู่ไปกับการนวดนะพี่น้องปูนาจะนวดกัวซ่านะคะ อ่าแทบทุกมือพี่น้องปูนาจะนวดกัวซ่าแล้วก็มือนะคะ ปูนาจะใส่มือนวดนะคะ เพราะว่ากลัวมากคือกลัวหน้าเหี่ยว กลัวมากคือมีร่องน้ำหมากหรือว่าร่องตรงรอยยิ้มตรงนี้พี่น้องปูนาย่านย่านมากเลยการนวดนี่มันช่วยได้เยอะนะคะ พวกกัวทรงกัวซ่ามันนวดนวดนวดทุกมือทุกมือพี่น้อง ก็เหมือนการออกกำลังกายแต่ถ้าออกกำลังกายทุกมือ ร่างกายแล้วก็จะไอ้เต่งตึงแม่นบ่กระฉับกระเฉงกระชับดูกระชับไม่ไม่โยเยะเหมือนกันหนาเฮาแต่เฮานวดทุกมือทุกมือมันก็เฮ็ดให้หน้าเฮากระชับแบบว่าบ่เหี่ยวบ่ย่นพี่น้อง ทุกคนมันก็มีการเหี่ยวกันย่นพี่น้อง แต่ว่ามันจะชะลอนะคะ มันจะชะลอความแก่นะคะ ไม่มีใครหนีความแก่ไปได้พ้นหรอก แต่ว่าเราสามารถชะลอความแก่ด้วยการนวดนะคะ หรือว่าการใช้ครีมที่ถูกกับผิวของเราเด้อพี่น้องเด้อก็เอามาฝากมาตอนผู้ใดมักคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อค่อยกอดเครื่องสำอางก่อนผู้ใดมักคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ปูนากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการขอให้ร่ำให้รวย ทุกทุกทุกคนขอให้สุขภาพดีนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ